เนื่องจากการศึกษาไทยในปัจจุบัน กระทรวงศึกษาธิการได้อนุญาตให้นักเรียนได้ไว้ทรงผมยาวได้ แต่มีหลายฝ่ายที่เห็นด้วยและไม่เห็นด้วยกับกฎข้อนี้ หลายฝ่ายที่ไม่เห็นด้วยอ้างว่าการที่นักเรียนไว้ผมยาวนั้น อาจจะก่อให้เกิดผลกระทบหลายด้าน เช่น นักเรียนอาจจะห่วงสวย ห่วงหล่อจนเกินไป อาจทำให้ไม่ตั้งใจเรียนได้ แต่อีกฝ่ายที่เห็นด้วย ให้ความคิดเห็นว่าเพราะเป็นสิทธิมนุษยชน และอาจจะสร้างความมั่นใจให้แก่เด็ก เพื่อให้มีความมั่นใจในการเรียน
ก็ทำให้เราดูมีความมั่นใจขึ้นครับผม เวลาจะทำอะไรก็ไม่ต้องเกรงใจสายตาคนข้างๆนี้ครับ ดูความมั่นใจครับผม
ครับก็ดีครับเพราะมันสร้างความมั่นใจให้กับผมครับ
แต่กระทรวงศึกษาธิการชี้แจงเรื่องดังกล่าวให้ปฏิบัติไปเป็นแนวทางเดียวกัน ดังนี้นักเรียนชายไว้ทรงผมสั้นหรือยาวก็ได้ หากไว้ทรงผมยาว ด้านข้างและด้านหลังต้องยาวไม่มีตีนผม เช่น ทรงผมรองทรง ส่วนนักเรียนหญิงให้ไว้ผมสั้นหรือผมยาวก็ได้ กรณีไว้ผมยาวให้รวบให้เรียบร้อย
สำหรับในยุคปัจจุบันนี้นะครับในเรื่องของ สิทธิมนุษยชนในเรื่องของสิทธิเด็ก มันเป็นเรื่องของกฎหมายที่คุ้มครองเด็ก มันก็เลยกลายเป็นว่าส่วนของการไว้ผมยาวของนักเรียน ก็เป็นเรื่องของสิทธิเด็กเช่นเดียวกัน ดังนั้นกฎหมายของรัฐบาลที่ออกมาในเรื่องของการไว้ผมยาวของเด็ก มันก็เกิดผลกระทบต่อผู้ปกครองแล้วก็เกิดผลกระทบต่อ โรงเรียนพอสมควรนะครับเพราะอย่างที่เราสังเกตดูว่า กรณีที่เด็ก ถ้าเขาไว้ผมสั้น ไม่ว่าเขาจะแต่งกายชุดอะไรก็แล้วแต่นอกเครื่องแบบในเครื่องแบบยังไงเขาก็ยังเป็นเด็กนักเรียนอยู่วันยังค่ำ แต่เมื่อเขาไว้ผมยาวปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือ ถ้าเขาไม่ได้แต่งชุดนักเรียนนะครับการไว้ผมยาวมาเราไม่ทราบได้ว่าเขากำลังเรียนอยู่ที่ไหนหรือเปล่า หรืออีกกรณีหนึ่งก็คือก่อนที่เขาจะมาโรงเรียน เขาจะต้องเสียเวลาในการทำผม ในการเสริมสวยในการหวีผมในการอะไรหลายๆอย่างของเขาเพราะฉะนั้นผู้ปกครองก็เลยต้องสูญเสียค่าใช้จ่ายในช่วงนี้เพิ่มมากขึ้น แล้วก็ในขณะเวลาเรียนเช่นเดียวกันนักเรียนก็จะเน้นหนักในเรื่องของความสวยความงามเป็นหลัก ดังนั้น ตามความคิด ของฝ่ายปกครองนะครับในเรื่องการไว้ผมยาวเรื่องของสิทธิเด็กถามว่าดีไหมดี เพียงแต่ว่านักเรียนจะต้องมีขอบเขตของตัวเองจำกัดพอสมควรนะครับเช่นเดียวกับที่นี่ก็ต้องมีกฎหมายรองรับว่า ในการที่จะไว้ผมยาวก็ต้องมีการรวบผมผู้หญิงนะครับส่วนผู้ชายก็ไว้ รองทรงแต่เป็นรองทรงสั้นก็จะดูเป็นระเบียบเรียบร้อยดี
แต่อย่างไรก็ตาม การที่นักเรียนไว้ทรงผมยาวหรือสั้นนั้น ถ้านักเรียนตั้งใจเรียนเป็นคนดีของสังคม มันก็อาจจะไม่เกี่ยวกับทรงผมที่ใครหลายๆคนกล่าวถึง